สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lloyd Style นะครับ ซึ่งผมก็จะมาสอนเล่น AD Carry ทุกตัวในเกม LOL นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ กับ Varus AD Carry ที่ค่อนข้างจะ All Round นะฮะ เพราะว่ามีทั้ง ซี ซี และมี Damage แบบลึกลับด้วยนะครับ ด้วยเงื่อนไขของ Passive ซึ่งเวลาที่ Varus ได้ฆ่า creep คนหรือว่าทำลายวอร์ดนะฮะ จะทำให้ Varus ยิงได้เร็วขึ้น เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเล่นมาก เพราะว่าผมชอบแอนิเมชันการยิงของตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียของ Varus กันบ้างนะครับ ข้อดีของ Varus เนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับ หลักๆจะเป็น laning phase ที่โหดมากนะฮะ เวลาที่ Varus ตีแลกกับใครเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบ เพราะว่าสกิล E และสกิล Q ของเขาค่อนข้างจะดีเลยแหละ สกิล E ของเขานะครับ เวลา trade ก็ยิงทีหนึ่งแล้วก็กด E ไปนะฮะ ถ้าอีกฝ่ายยิงมาเราก็ยิงกลับ แต่ถ้าอีกฝ่ายหนีเราก็สามารถใช้สกิล Q ในการปิด damage ซึ่งนั่นแหละคือการ trade ของ Varus ที่ดีมากนะฮะ และ Varus นะครับในตอนเลเวลหกนะฮะ ก็จะมี ulti สารพัดประโยชน์อย่าง Chain of Corruption นะครับ ซึ่งเป็น ulti ที่สามารถใช้จับศัตรูก็ได้ หรือว่าใช้ถ่วงเวลาเพื่อที่จะตัวเองจะหนีก็ได้นะครับ Varus จะมีสองสายนะครับ สายที่แนะนำช่วงนี้เลยนะครับ เป็นสาย poke นะครับ สามารถทำ damage ได้อย่างรุนแรงในระยะไกลๆนะครับ ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยง ใครอยากรู้ว่าสาย poke เล่นยังไง ลองดูคลิปที่ผมเล่นได้ตรงนี้เลยนะครับ แต่ในคลิปนี้จะมาพูดถึง Varus สายยิง ซึ่งเป็นสายมาตรฐาน และเป็นสายที่ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะ มาดูข้อเสียของ Varus กันบ้างนะครับ หลักๆเลยก็จะเป็น carry ที่ค่อนข้างจะขาตาย ไม่มี skill หนีนะครับ ดังนั้นต้องยืน position ให้ดีเลยนะครับ มาดูข้อเสียของสาย poke กันบ้างดีกว่า ข้อเสียของสาย poke นะครับ คือต้องพยายาม skill ให้โดนนะครับ เพราะว่าไม่งั้น damage จะหายไปเลย หายไปเยอะมาก ทำ damage ต่อเนื่องไม่ค่อนข้างจะยากนะครับ แล้วก็ตี Objective ช้ามาก เน้นสู้กับคนซะมากกว่านะครับ ส่วนสายยิงเร็วเนี่ยต้องเอาตัวเข้าแลกในการทำ damage ซึ่งจะทำให้ตกเป็นเป้าหมายของศัตรูได้ง่ายนะครับ sup ที่ Varus ชอบเล่นนะครับ จริงๆหลายตัวมากแล้วแต่สถานการณ์เลย เพราะว่า Varus เป็นตัวที่ laning phase โหดอยู่แล้วทำให้ support เนี่ยหยิบตัวได้ค่อนข้างจะง่ายและหลากหลายนะครับอ่ะตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะครับเป็นเทรสนะครับ เพราะช่วย Varus จาก position แย่ๆได้ โดยการให้ตะเกียง reposition ให้ Varus อยู่ใน position ที่ดีได้ครับ ตัวที่สองนะครับเป็นตัว poke อย่างคาม่านะครับ เพราะว่าสามารถช่วย Varus กดดัน laning phase ได้ ตัวที่สามนะครับ แนะนำเป็นมอร์กาน่าบรอมหรือว่าเป็นตัวที่กันกัน Varus ได้นะครับ ส่วนตัวเคาน์เตอร์ของ Varus นะครับ ค่อนข้างจะน้อยเพราะว่าตัว Varus laning phase โหดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่ฆ่า Varus ได้จะเป็นตัวแบบ all in นะครับ อย่างเช่นลูเซียน ติตาน่า เดรเวนนะครับ แล้วก็บวกกับ support ที่ all in เหมือนกันอย่างเช่นนอติลุส ตัวที่ all in แบบอลิสตา เทรส โดนเองก็เจ็บเหมือนกัน Varus ครับ แล้วก็สำหรับสาย poke นะฮะ support ที่แพ้ก็จะเป็นพวก sustain หรือพวก heal heal นะ อย่างเช่นนามิยูมิเนี่ยค่อนข้างจะชนะทาง Varus สาย poke เลยล่ะ เพราะเวลาที่ Varus poke มาเขา heal กลับเนี่ย Varus เซ็งครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ rune กันบ้างดีกว่านะครับ เอาเป็นสาย poke ก่อนแล้วกันเนาะ สาย poke นะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ Arcane Comet นะครับ แล้วก็จะเป็น Mana Flow นะครับ แล้วก็เป็นลด cooldown นะฮะ แล้วก็เป็นสกอตนะครับในแถบหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาอธิบายกันก่อนนะครับว่าทำไมเอาเป็นอันนี้นะครับ คือไอ้ดาวตกเนี่ยมันจะช่วยให้เรา strong ในเลนมากขึ้นนะครับ ส่วน Mana Flow นะครับจะทำให้เราสามารถใช้ skill ได้รัวขึ้นนั่นเอง แล้วก็อันนี้จะได้รับค่า cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถึงเลเวลสิบใช่ไหมครับ โดยปกติแล้วเนี่ย Varus จะออก สาม item เพื่อลด cooldown ให้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วพอเอามาคู่กับ rune นี้เนี่ยมันจะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำให้ strong มากในช่วงกลางเกมและต้นเกมนะครับ คือ สาม item ที่ผมบอกไปเนี่ยเป็น item Umber Glaive นะฮะโยมูนะครับ แล้วก็รองเท้าลด cooldown นะครับผม โอเค มาดูอันรองกันบ้างนะครับ อันรองนะครับ แนะนำเป็นรองเท้าฟรีนะครับ กับบิสกิตนั่นเอง ส่วนอันนี้นะครับ แนะนำเป็นนี่นะครับ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นยิงปกติอยู่แล้ว เราใช้ skill ในการตอดคนนะครับ ในการฆ่าคนจะใช้ skill นี่ นี่ก็คือทั้งหมดของสาย poke นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันนะฮะ ไปดูสายยิงปกติของเรานะครับ ก็จะใช้เป็น Little Tempo นะครับ Overheal นะฮะ แล้วก็จะเป็นตีเร็วนะฮะ เราไม่เอาดูดเลือดไปเพราะว่าเราออกเป็น Blade of Ruined King ชิ้นแรกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอาเป็นคูปนะครับผม ส่วนอันอันรองนะครับ แนะนำเป็น Nimbus Cloak นะครับ กับ Gathering Storm นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นความเร็วโจมตีนั่นเอง อันนี้คือ Varus สายยิงปกติ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม เกมนี้นะครับ ผมเล่นเป็น Varus นะครับ คู่กับเทรสนะครับ ส่วนอีกฝ่ายน่าจะเป็นโซลกาคู่กับซินด้านะครับ แล้วก็ผมจะออกเป็นโดรันเบลดนะครับผม เลเวลหนึ่งนะครับผมน่าจะต้องอัพเป็น ไม่รู้ว่า Q หรือ E ดีนะ เพราะว่าอีกฝ่ายเขาไม่ trade กับผมแน่นอน เขาจะ skill ต่อๆผมมานะครับ คือถ้ามันระยะไกลเกินไปผมก็อาจจะอัพเป็น Q นะครับ เพื่อที่จะได้ poke แบบเจ็บกว่านะฮะ คือ E มันจะดีกับพวกตัวที่เข้ามา trade กับเรานะ มันจะติด slow เวลาโดนฝนไอเนี่ย ฝนธนูอะ โอเค เดี๋ยวเรารอรอดูนะ ว่าใครจะมาเลนล่าง โอเคไปกลางละโอเคซิน่าน่าจะล่างแหละ ดีนะเราเป็นตัวแบบ all in อย่าง เทรสนะครับ ถ้าเป็นตัวแบบฟาร์มฟาร์มนี่น่าจะโดนกดดันหนักพอตัวเลย เดี๋ยวนี้ผมอัพเป็นคิวก่อนแล้วกัน สร้างแรงกดดันในเลนนะครับ โอ้เหมือนจะฆ่าได้เลยหรือเปล่าเนี่ย เรียบร้อยครับ คิวแรกครับ Varus ค่อนข้างยิงเร็วนะครับ เวลาที่ได้ last minion นะครับ หรือ last ward ก็ได้ แบบตี ward แตกก็จะได้ยิงเร็วมา ยิง minion ก็ได้ หรือยิงคนตายก็ได้นะครับ Varus เนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่จะมีช็อตปาฏิหาริย์ค่อนข้างจะบ่อยนะ ไม่มีแฟลชแล้วด้วย นี่ครับข้อเสียอันใหญ่หลวงของ Varus ครับ ไม่มี mobility ฮะ เวลาไม่มีแฟลชนี่คือผมต้องแบบ save แบบไม่รู้จะ save ยังไงแล้วอะ ถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้วอะ ต้องพยายามดูนะว่าดีซินอยู่ตรงไหนนะครับ อุ้ยยิงไม่โดน โอลีมาจริงด้วย เสียดายคิวไม่โดนครับตะกี้ ไอเทมชิ้นแรกนะครับ ผมจะขึ้นเป็น Blade of Ruined King นะครับ เพราะว่า Varus เนี่ยเวลาที่ได้ Blade of Ruined King มันจะช่วยในเรื่องของ damage นะฮะ ตอนที่เราเลเวลหกนะ จะมี ulti อย่าง Chain of Corruption อย่างเงี้ยเราก็เดินไป slow ก่อนก็ได้ แต่จริงๆนะเขาจะใช้ Chain of Corruption ก่อนแล้วก็ค่อยเดินไป slow นะครับ ตามปกติแล้ว เออ ผมลืมบอกเลยนะ skill W ของ Varus นะครับ ใช้ตอนที่เราคิดจะฆ่าอีกฝ่ายนะฮะหรือว่าในเวลาที่อีกฝ่ายโดนสาม stack นะครับ จะทำให้แรงมากเลย ulti ของ Varus ก็จะ เวลาโดนโดนรัดใช่ไหมหรือโดนเถาวัลย์นะครับ มันก็จะเป็นวิและหนึ่ง stack นะ คือ Varus เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่สามารถชง gank ให้ jungle ง่ายเหมือนกันนะ คือ Chain of Corruption ไปแต่ว่ามันก็เป็น skill shot นะครับ แต่มันจะทะลุผ่าน minion นะ skill shot ที่ทะลุผ่าน minion นะครับ จะโดนแค่แชมเปี้ยน ซึ่งเป็น ulti ที่ดีเหมือนกัน ใช้หนีก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ฆ่านะฮะ jungle มาเราจับให้ก่อนเลย นวดก่อน นวดก่อน นวดสักเล็กน้อยก่อน จับไปแล้ว ถึงจะ โอเค ได้โซลกะมาแทนก็โอเค ยิง carry มันก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ W แล้วนะ W โอ้ย ฮิวให้เพื่อนก่อน โซลกะตัวนี้พิ้วพิ้ว อุ้ย hook ดัก hook ตอน Sonic Wave เข้ามา ยิงฟรี ยิงฟรี โอ้ยา ดิซิเมียนตีด้วยน่ากลัวจัง เดี๋ยวเราดันเลนแล้วกลับบ้านดีกว่า ตอนนี้เราน่าจะได้ Blade of Ruined King แล้วนะ นี่นะ เดี๋ยวตอนได้ Blade of Ruined King เราจะแรงมาก ตอนนี้เราต้องหาเรื่องบวกรัวๆละ ที่ที่สองเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นกุนโซนะครับผม ในเกมนี้ก็จะขึ้นเป็น Berserker's Greaves ปกตินะฮะ แต่ว่าปกติแล้วถ้าเจอ เอ ดี ล้วนอย่างเงี้ย ถ้าเรากลัวตายเราออกเป็นนินจาทาบิก็ได้นะ Varus ก็เป็นหนึ่งตัวเหมือนกันที่สามารถออกไอเทมป้องกันได้นะครับ ตอนที่เรากดดันแนะนำให้วอร์ดไปตรงนี้นะครับ เราได้กดดัน จะทำให้อีกฝ่ายไม่ค่อยกล้าเล่นนะครับ ต่อให้ jungle มา gank เราก็ยังถอยทัน ถ้าเทสอยู่ใน position ที่ดีนะ แบบอยู่ด้านหลังเรานะครับ โอเค จับไปก่อนให้แล้วให้เทส hook ครับ ซึ่งเป็น combo ที่แบบค่อนข้างจะ โอ พี อยู่ เรา Chain of Corruption ไป แล้วก็ อุ๊ย เทียบมาด้วย โอ้สวยนะ เหมือนจะสวยนะเนี่ย เราแรงอยู่อะยิง ยิง อุ้ย รอดเธอ โอ้ย อย่าฆ่าผม โอเค โอเค ตายอยู่ดี โอเค ดูเกิดอยู่นะเนี่ยเกมนี้ Varus นะครับ พอไม่มีแฟลชเนี่ย ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะ ต้องลองแฟลชหน่อย เวลาเล่นก็ต้องแบบเสียแฟลชกับอะไรที่คุ้มค่านะฮะ อย่างเช่นมังกรนะฮะ ริฟเฟอรัล หรือว่าไฟใหญ่อย่างเงี้ย แบบได้หลายๆตัว ใช้แฟลชให้คุ้มๆหน่อย แต่นี่ยังดีนะที่มีเทรสนะครับ คือถ้าไม่มีเทรสเนี่ย แทบจะ แทบจะนับจังหวะใช้แฟลชได้เลย มันค่อนข้างจะยากเลยอะจับเก็บโดน กด W ด้วย โอเค W นี้เอาไว้ปิดฉากนะครับ W ผมแนะนำว่าใช้ตอนที่ เอ่อ มันมีสัญลักษณ์ สาม สแต็กนะครับ เนี่ย สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แนะนำให้ใช้ตอนนั้น คือไม่จำเป็นต้องใช้ลาดก็ได้อะ แต่ว่าเอาให้มันแรงๆครับ เพราะมันใช้แล้วมัน cooldown นานมากครับ สี่สิบ วิเลยนะ คือ Chain of Corruption เนี่ย ถ้าใช้ดีๆอ่ะ ก็หนึ่งทีหนึ่งคิวเลยนะ ช่วยด้วย โอเค reposition ให้ ผมไม่งั้นผมตายเนี่ย นี่ไงข้อดีของการมีเทสครับ reposition ได้ตลอดเวลา โอ้ย ตรงนี้ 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 โอ้เตะสามดีซิน อุ้ย แรงเวอร์เลย ชิ้นที่สามนะครับ จะขึ้นเป็น Runaan Hurricane นะครับผม ส่วนชิ้นที่สี่จะเป็น Infinity Edge หรือว่าเป็น Bloodthirster ก็ได้ ถ้าในกรณีที่ต้องการ Sustain หนักๆนะครับ แต่ผมจะชอบเป็นแรงๆแบบ Infinity Edge ซะมากกว่า ถ้า sup ไม่อยู่กับเรา เราต้องพยายามเรียก sup ให้อยู่กับเรานะ เราจะได้ไม่เปลืองแฟลช คือ Varus เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะตาม support เนี่ยพอตัวเลยฮะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะเป็นผู้นำได้สักเท่าไหร่ นอกจากมีจังหวะแบบจังหวะฆ่าอย่างเงี้ย Varus จะเป็นคนนำ แต่ถ้าจังหวะปกติเนี่ยคือ Varus จะตาม support เลยนะ อีกแนวหนึ่งถ้า support เป็น sustain แบบ buff แบบลูลูอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ วิธีการเล่น ก็ยืนหลังๆหน่อยรอเพื่อนเปิดนะ แล้วก็เราค่อยๆตามไปยิงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ อุ้ย ค่อนข้างแรงแล้วเนี่ย เก็บ ลบลบลบ โอเค เสียแฟดเลยผม ไฟหน้าผมตายได้เลย เห็นเกฟแฟดยิงผมไหม แรงมากเลยฮะ คือแล้วตอนนี้นะผมไม่มีแฟดแล้วต้องพึ่ง support อย่างเทสค่อนข้างหนัก เดี๋ยวผมน่าจะต้องขึ้นเป็น Guardian Angel ก่อนเลยวะเนี่ย จริงๆ ถ้าเอากันตายอะผมมองว่าเราขึ้น Phantom Dance ก่อน ไอ อี ก็ได้นะ เพราะว่ามันมัน save ได้ครับ ขอแค่เราไม่โดน burst โอ้ย ไม่มี ulti เพื่อน เรายิงได้อยู่ เรายังยิงได้อยู่เพื่อน โอ้ย มองไม่เห็น โอเค หลบได้ โอเค โอ้เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย โอ้ยเค คือตอนที่เราไม่มีแฟลชเนี่ย เราต้องพยายามหลบ skill ให้ได้นะ ถ้าสังเกตนะครับ เวลาผมเล่น Varus นะ เมื่อก่อนผมอาจจะใช้เมาส์คลิกเอานะครับ แต่ว่าในกรณีที่แบบไขรัวขนาดเนี้ย แล้วระยะมันไม่ได้ไกลมากนะ ก็คลิก A ลงพื้นก็ได้ มันจะตีตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับ เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายเราขึ้นเป็น Infinity Edge แล้วกัน ตามที่เราเล็งกันไว้ <laughs> คือไอ้ Phantom Dance เนี่ย จริงๆมันต้องมาทีหลังนะ คือตอนไอเทมสุดท้ายเนี่ย มันจะมีให้เลือกระหว่าง Phantom Dance Bloodthirst นะฮะ หรือว่าเป็น คิว เอส เอ้ย Quicksilver ใหญ่อันนี้นะครับ แล้วก็ Guardian Angel นะครับ ก็ได้หลายแบบเหมือนกัน แต่ตอนนี้นะสิ เพื่อนเราไม่อยู่แล้ว อ๋อ ใคร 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 โอ้โห สุดๆแล้วเพื่อน เออ แล้วลืมบอกอีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าอีกฝ่ายเป็นตัวตีไกลนะครับ ตัวตีไกลซะเยอะแล้วเรายิงไม่ถึงเนี่ย ก็ควรเปลี่ยน Runaan Hurricane นะครับ เป็น Rapid Fire Cannon นะ ตอนที่ใครนะครับ ถ้าใครสังเกตนะครับ มันจะจับกล้องแต่ตัวผมใช่ไหม อันนี้คือเทคนิคนะ เราจะได้รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนนะครับ กดตัวตัวเองนะครับ เอฟ หนึ่ง นะ โดยปกติ เพราะว่า <laughs> ตัวไม่มี mobility แบบนี้ มันจะตายง่ายมากเลย ถ้าเราไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนในไฟเนี่ย นี่ก็ลองไปฝึกกันนะ จับไปตัวหนึ่ง โอเค ฆ่าคน ฆ่ามันให้หมด โอเค โชว์ความแรงหน่อย โอ้โห สีหน้าแรงกว่า โอ้โห ใครโชว์ความแรงกันแน่วะเนี่ย จะยิงอ่ะ ขอยิงหน่อย โอ้โห โอ้โห กระจาย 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 เย้ เอาละฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับ Varus นะครับ เป็น อี พี ที่สามนะครับ ก็ใครที่ชอบนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะฮะ แล้วก็กดแชร์กันนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็น ADC ตัวไหนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม